สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับเวลา 7 นาฬิกานะครับสวัสดีวันอังคารที่ 16 นะครับกรกฎาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับผมโอเควันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับก็คือกลุ่มเลข6295นะครับ6295ครูเอกตั้งชื่อว่าถ้อยทีสร้างสรรค์นะถ้อยทีสร้างสรรค์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมแน่นอนครับเริ่มต้นเราก็จะมาเริ่มจากการพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับมาประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ที่ไม่ซ้ำกันนะครับก็จะมี2662นะครับ2992แล้วก็5995นะครับผมที่ตั้งชื่อว่าถ้อยทีสร้างสรรค์ก็แน่นอนนะเป็นวิธีการคิดวิธีการตัดสินใจของคนเลขนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับฟัง4ตัวท้ายกันก่อนนะครับผมลืมบอกไปนะครับทั้งเลขคู่นะครับ แล้วก็เลขกลุ่มสมมุติใครอยากคอมเป็นเลขกลุ่ม3ตัวนะกลุ่มนี้ก็มีแล้วนะครับก็คือกลุ่มเลข 629 926 แล้วก็ 295 592 นะทั้งเลขคู่และเลข 3 ตัวเนี่ยกลุ่ม3ตัวเนี่ยทำให้หมดแล้วสามารถกลับไปดูเพื่อประกอบ การแบบขยายความของเลขกลุ่ม4ตัววันนี้ได้นะครับ คราวนี้มาดู4ตัวกันนะครับ ลงท้ายเลข5ครับลงท้ายเลข5อันนี้ครูเอกบอก แทบจะทุกคลิปที่มีท้ายเลข5เลยคือเลข5สำหรับครูเอกไม่ใช่สตินะแต่เป็นแนวทางที่ไปสู่การมีสติ ได้ง่ายกว่าเลขอื่นเพราะนั้นเลข5จึงเหมือนกับแบบว่าแนวทางของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะไปสู่แบบสมมุติว่าคนมีเลข5แล้วปุ๊บตั้งคือเป็นคนที่แบบ ตั้งสติเป็นอ่ะรู้จักตนเองรู้จักการตลอดเวลาเนี่ย ก็จะยิ่งมีสติได้แบบเร็วรวดเร็วกว่าเลขอื่นแค่นั้นเองครับแต่ไม่ใช่ว่าพอมี5แล้วไม่เอาละปล่อยละฉันทำอะไรก็ได้ปล่อยมันเลยอันนี้คือคุณขาดสติแล้วนะมันก็ไม่สามารถจะทำสติได้นะ จะบอกว่าความที่เป็นเลข5แล้วขาดสติมันสามารถมองได้จากการที่1เป็นคนยึดติดยึดมั่นถือมั่น นะครับ2ไม่ฟังใครเปลี่ยนแปลงความคิดยากเพราะว่าเชื่อแล้วว่าที่ตัวเองพิจารณานั้นมันผ่านไปหมดแล้ว เพราะนั้นใครจะมาเปลี่ยนอ่ะไม่สนโลกนะความหัวแข็งก็ติด1ใน3ของเลขทั้งหมดอ่ะที่มันมี10ตัวเนี่ยนะครับติด1ใน3เลยก็หัวแข็งอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขาดสติมี5และขาดสติคือมันยึดมั่นถือมั่น แทบจะไม่เอาอะไรเลยนะอันนี้ก็ต้องระวังกันนะครับเลข5คือแนวทางไปสู่การมีสติแต่ไม่ใช่ว่ามีเลข5แล้วคุณจะมีสติเลย เราครูเอกไม่ได้มองแบบนั้นไง เราต้องมองด้านด้อยของเลขไว้ด้วยเพื่อประกอบกับการมองแนวทางการใช้ชีวิตของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเลข5ถ้าเป็นเชิงบวกก็จะเป็นคนที่มีความรู้ศึกษาดี ศึกษาอะไรก็มักจะลงลึกแล้วก็พิจารณาในสิ่งที่ศึกษาอยู่เสมอนะครับมั่นใจในตนเองรอบคอบนะรอบคอบนะครับเวลาตัดสินใจอะไรก็มักจะพิจารณาก่อนเสมอนี่คือข้อดีของเขานะครับผม อ่ะ โอ้ยลืมปิดเสียงนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอปิดเสียงก่อนแป๊บนึง อ่ะโอเคนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับลืมปิดเสียงโทรศัพท์ดีนะไม่ได้แทรกมาจากข้างนอกนะครับนี่แทรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข9นะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9ท้าย95เนี่ยค่อนข้างจะมีราคานะเพราะว่า95มันจะมีคำทำนายที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนี้ผมพูดถึงเรื่องก่อนที่จะลงดีเทลว่า95มันจะมีผลอะไรสะท้อนแนวทางไหน ขอพูดถึง95แล้วกัน ที่บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย ครูเอกมองว่ามันเอามาจากตำราหลายตำรานะครับมาผสมแล้วก็เป็นการสรุปรวบยอดกันว่าเฮ้ยมันจะมีบางถ้าทำความดีแล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนกับแบบว่าทำแล้วแตกฉานเอาง่ายๆที่มุมครูเอกมองก็คือ นอกจากคุณจะเป็นคนพิจารณาต่างๆแล้วคุณพิจารณาไปอย่างที่แบบว่ามี แตกยอดออกไปในการพิจารณานั้นๆได้หลากหลายแนวทาง เลขนี้มันก็เลยกลายเป็นเลขของความเป็นละเอียด รอบคอบมีบางคำนายพอปุ๊บแล้วบางทีเนี่ยเลข9เนี่ยชอบเอาไปสื่อในเรื่องของ ทางปรัชญาทางศาสนาพอไปสื่อตรงนั้นปุ๊บแล้ววิธีการแบบเนี้ยมันก็เลยไปสื่อที่ว่าเอ้ยถ้าคนมี คิดพิจารณาในสิ่งที่ ในปรัชญาในศาสนาจึงเป็นคนที่มีคิดอะไรได้อย่างลึกซึ้งแล้วถ้าเอาไปมองในพวกถึงศาสนาพุทธศาสนาอิสลามหรือไม่ก็ศาสนาคริสต์ก็ตามก็จะเหมือนแบบเป็นคนที่พิจารณาในคำสอนได้เก่งได้ดี แต่นี่คือเป็นประเด็นที่ว่าทำไม มันถึงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าคนที่มีแนวแบบนี้พอถ้าไปท่าได้นะผมจะใช้คำว่าท่านะถ้าได้ไปศึกษาในเรื่องของปรัชญาศาสนาอย่างจริงจัง ไปในเชิงบวกด้วยนะไม่ใช่เชิงลบนะครับไปในเชิงบวกพิจารณาอย่างจริงจัง มันจะยิ่งทำให้คนคนนี้สามารถเข้าถึงแก่นของศาสนา ได้ดี แก่นของศาสนานั้นๆนะผมไม่ฟิกว่าศาสนาไหนนะได้ดีพิจารณาทุกคำสอนพิจารณาทุกหลักการ ความเชื่อ อย่างตรงไปตรงมาอย่างแตกฉานอย่างหลากหลาย มันทำให้มีความรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ย ดูแบบมีความมั่นคงในศาสนาของตนเองมีความเชื่อมั่นพิจารณาสิ่งต่างๆคนที่พิจารณาแล้วศาสนาแต่ละศาสนาที่ เอามุมบวกก่อนนะครับเขาจะสอนทุกคนมันก็มุมบวกหมดแหละศาสนานะครับ เขาจะสอนทุกคนเป็นคนดีไง แล้วยิ่งถ้าไปทางนู้นปุ๊บมันก็ยิ่งจะแบบโอ้โหทำความดีปุ๊บสิ่งดีๆก็จะกลับตอบแทนกลับมาอันนี้ผมพูดในแนววิทยาศาสตร์เลยนะ ก็คือถ้าเรายิ่งทำความดีแล้วมีเลข95ด้วยมันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งแบบเหมือนเราได้ศึกษาปรัชญาศาสนาเราก็ยิ่งมีหลักยึดเหนี่ยวที่แน่นมากแล้วก็ ดำเนินไปอย่างมีครรลองคองธรรม มันก็เลยดูแบบพอคนเขาแตกความก็ถ้าคุณไปทางนี้มันก็ยิ่งแบบ กลับมาเป็น ความดีงามเข้าสู่ตัวเอง ทำดีได้ดีอ่ะนึกออกใช่ไหมก็จะประมาณนั้นอ่ะ แต่ผมจะไม่บอกว่ามีปุ๊บแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลยขนาดเลข5ผมยังไม่กล้าการันตีแล้วคนเลข5เนี่ยต้องเป็นมีสติ ผมไม่ได้มองนะผมมองว่าแนวทางนั้นเนี่ยถ้าเอาไปมองในมุมศาสนามันจะถึงจะเป็นอย่างนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อย่าลืมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีนะไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะคุ้มครองคนดีเขาจะมีความช่วยเหลือก็เหมือนเราช่วยใครสักคนหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาช่วยเรา ความดีก็แลกความดีอ่ะนึกออกใช่ไหมผมเชื่อแบบนั้นเนี่ยผมจะไม่เชื่อแบบ แล้วลองคิดดูถ้าคนมี95แล้วคุณแบบเฮ้ยฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฉันทำอะไรก็ได้เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฉันเอง คุณไปทำความไม่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองคุณไหมล่ะ อันนี้ผมมองในมุมวิทยาศาสตร์นะ ให้เห็นกันชัดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าถามครูเอกว่ามันคุ้มครองเลยไหม ต้องดีก่อนนะคุณต้องดี ผมเชื่อว่าแนวทางของเลข95ถึงจะดี ไม่ใช่แบบ มี95แล้วจะคุ้มครองคุณเลย อันนี้ครูเอกมองว่า มันดูจะ เวอร์ไปหน่อย <laughs> นะครับอันนี้เล่าให้ฟังก่อนเพราะว่ามันมีถามหลังไมค์มาก็เลยจะมาแทรกให้ฟังนะครับคราวนี้เลข5พิจารณาเลข9แนวคิดที่หลากหลายก็คือเป็นคนพิจารณาอะไร พอพิจารณาเสร็จปุ๊บเขาสามารถตีความได้อย่างหลากหลายว่าจะต้องทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างคนคนนี้จึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบเวลาตัดสินใจทำอะไรนะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข2นอกจากจะรอบคอบแล้วเวลาจะถ่ายทอดอะไรต่างๆหรือว่าจะมีวิธีคิดเขาจะทำเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปถ้อยทีถ้อยอาศัยมันดูผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดอะไรแล้วมันดูละมุนละม่อมอ่ะ คิดปุ๊บจะสร้างสรรค์อะไรก็ตามเขาจะค่อยๆค่อยๆแตกมันค่อยๆทำเพราะฉะนั้นถามว่าข้อดีคืออะไรนี่แหละเป็นคนที่มีจินตนาการมีความคิดมีอะไรจะค่อยๆเรียบเรียง แล้วค่อยทำ ผมว่าโอเคนะในมุมบวกแต่ถ้าในมุมลบก็คือ เขาไม่ได้รีบไงเขาเป็นคนไม่ได้รีบ <laughs> ไม่ได้รีบไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรเลยอ่ะไม่ได้แบบปูดปาดแบบตัดสินใจแล้วต้องทำเลยอะไรไม่ใช่เขาจะแบบให้มันลงตัวก่อนแล้วค่อยทำนะค่อยว่ากัน แล้วทีเด็ดสุดก็คือวิธีการนำเสนอก็เป็นเลข6ไง พอเป็นเลข6วิธีการทำงานเป็นเลข6เขาจะทำให้ออกมาดูดีที่สุดเพราะฉะนั้น คุณเชื่อใจเลยว่าคนเลขนี้เวลาทำอะไรผลงานมันออกมาดีแล้วแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย นึกออกใช่ไหมต้องมีเวลาให้เขาหน่อยแล้วเขาจะทำมันออกมาดีมาก มันจึงเหมาะกับเอาแบบไม่ได้เกี่ยวกับพวกปรัชญาศาสนาเลยนะ มันจึงเหมาะกับงานพวกงานบริการหรืองานพวกไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องใช้ระยะเวลาอยู่สักพักหนึ่งในการพิจารณาสิ่งต่างๆอาชีพไหนก็ได้ครับที่อาศัยการพิจารณาแล้วก็ค่อยเป็นค่อยๆไป แล้วขอให้ผลงานมันออกมาดูดีแล้วดูสะดุดตาผู้คน ได้หมด ค้าขายก็ได้ครูอาจารย์ยิ่งก็คิดว่าเป็นครูภาษาไทยก็ได้ ครูภาษาไทย <laughs> ที่แบบจะค่อยๆสอนน่ะย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อให้นักเรียนจำได้หรือบางคนอาจจะมองไปถึงครูคณิตศาสตร์เลยไหมได้นะ ครูคณิตศาสตร์ก็ได้เพราะว่าคณิตศาสตร์มันต้องเรียนซ้ำอ่ะแต่มันอาจจะมีการแตกยอดแต่มันก็ได้จาก95ไงแตกยอดเก่งอยู่ละไอ้95เนี่ยผมว่าก็ได้หมดอ่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าไม่ได้เป็นคนเร็วมากนะ จะเป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้อยทีถ้อยอาศัยในการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งต่างๆประมาณนี้อยู่ท้ายนะครับส่วนอยู่หน้าอันนี้ผมชอบนะ บุคลิกเนี่ย เห็นปุ๊บดูดีเลยแต่งตัวดีมีความสุภาพอ่อนโยนแต่ติดนิดนึงตรงเขาอาจจะมีจริตในการเป็นตัวเองมั่นใจ ระดับหนึ่ง เป็นตัวเองอยู่ระดับหนึ่งอาจจะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะถูกกาลเทศะ จะทำอะไรถึงแม้จะดูดีก็ตามแต่มักจะทำอะไรถูกกาลเทศะไม่ประเจิดประเจ้อคือทำทุกอย่างเหมือนแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ประมาณแม่ศรีเรือนอะ มองแบบนั้นคือออกอาการเรียบร้อยหน่อยๆ <laughs> ไม่น้อยละเอาเรียบร้อยเยอะอยู่พอสมควรมีความมั่นใจแต่ก็ออกแนวเรียบร้อยเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแบบแต่งตัวดีแต่งตัวเนี้ยบอาบน้ำ ทาแป้งแต่งตัวสะอาดสะอ้านเนาะซึ่งผมว่ามันก็ได้ ถ้าเอาแบบงานบริการแบบทางการมีเป็นเจ้าพนักงานบริษัทที่เป็นทางการที่นายธนาคารนายธนาคารหรือร้านสะดวกซื้อก็ตามที่มันมียูนิฟอร์มหรือร้านอาหารที่มันมียูนิฟอร์มมีลักษณะการแบบ ต้อนรับที่แบบมีความน่าเชื่อถือหรือพนักงานต้อนรับในโรงแรมก็ได้มันต้องมีความน่าเชื่อถือสูงนะมีสูทมีอะไรเงี้ย แต่ว่าหน้าตาก็ต้องยิ้มแย้มแล้วมีก็เรียกว่ามีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยก็โอเค บุคลิกแบบนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าถามว่ามันถ้าเกิดว่าคนใช้ปกติคนใช้ถ้าอยู่แถวหน้าเนี่ยมันจะมีลักษณะของมีแรงดึงดูด ให้เป็นที่น่าสนใจไหมก็ระดับหนึ่งครับอาจจะไม่มากแต่ก็ระดับหนึ่งเพราะถือว่าเป็นคนที่วางตัวดีนะครับแต่งตัวดีพอสมควรเลยนะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของความรักก่อนนะครับความรักเนี่ยค่อนข้างจะพิจารณาและอาศัยเวลาระยะ เวลาในการพิจารณาเลือกคู่อยู่พอสมควรจะไม่ได้แบบเร่งรีบในการสมมติว่าคบใครหรือว่าเจอใครก็ตามเขาชอบที่จะพิจารณากันไปก่อนก่อนที่จะ ตกลงปลงใจนะครับแต่ถามว่าเขาปิดกั้นเลยไหม คือเจอกันครั้งแรกเขาไม่ปิดกันเขาก็เปิดโอกาสให้คุยแต่ต้องรอได้นะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ใช่แบบว่า ขี้อายอะไรขนาดนั้นนะแต่แบบก็คือเข้ามาปุ๊บต้องคุยกันก่อน ใครก็ได้มาเลยแต่ว่าต้องคุยกันก่อน จะไม่แบบว่าปุ่มบามว่า 2-3 วันคบกันเลยเป็นแฟนกันหรือว่าเดือน2เดือนไม่ผมว่าใช้เวลานานกว่านั้นนะครับแต่ถือว่าแล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบนะ จะมีคู่ทั้งทีก็ต้องดูใจกันก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่แบบเอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยมันก็เกินไปนะครับแบบนั้นนะอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันบางคนอาจจะชอบความรวดเร็วอันนี้อาจจะไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวยไม่ใช่นะครับเป็นความรักแบบ อาศัยความที่แบบจะต้องยั่งยืนหน่อยนะแต่ถ้าผ่านช่วงเวลาที่คบกันไปแล้วหรือว่า ตกลงปรงใจแล้วเป็นแฟนกันถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องของการเงินนะครับ ผมให้กลางๆแต่ผมชอบตรงที่ว่าหนึ่งเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่หาเงินไม่เก่งเขาหาเงินเก่งนะวิธีการหาค่อนข้างจะหลากหลายคือทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแต่มันอาจจะดูไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบเต็ม10ได้20 30เงี้ยก็คือเต็ม10ผมให้9คืออาจจะไม่เต็ม10ก็จริงแต่แบบก็หาได้เรื่อยๆอ่ะไม่ได้มีหยุดมีหย่อนเหมือนกันนะครับแต่ข้อเด่นก็คือเขาเป็นคนที่พิจารณาสิ่งต่างๆที่จะทำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าคือพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ยผมว่าเขาบริหารจัดการการเงินได้ดีเต็ม10ผมก็ให้9เหมือนกัน ให้9เหมือนกันก็คือมันอาจจะไม่ดีมากแต่คือมันอยู่ในขั้นดีเลยแบบ ไม่มีขัดสนนะ ภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้9เลยนะครับ ของการเงินนะภาพรวมนะ ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีก็ตามนะคนไม่มีก็คือพยายามหาให้มีคนที่มีอยู่แล้วก็คือรักษาระดับการเงินของตัวเองได้อาจจะไม่หวัดแต่ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้แต่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดสมมติมี100 ล้านเนี่ยอาจจะแบบปีนี้อาจจะหาเงินได้สัก10-20 ล้านไงนึกออกใช่ไหมก็คือมันก็จะมีเลเวลของมันอ่ะจะไม่ใช่กระโดดไปปีนี้100 ล้านปีต่อไป200 300ไม่ใช่กันนะแต่คือมันมีขึ้นมาโดยที่ของเก่าก็ยังมีอยู่นะครับประมาณนี้ นะครับโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับ6295ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับผมหวังว่ากลุ่มนี้จะตอบโจทย์ของทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ